รัฐวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวกันไหมเรามาแนะนำตัวกันไหมโอเค 7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานครับของซาร่าเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่แบบว่าได้ของพวกเรานะครับผมได้มาร่วมประกาศเขาเรียกว่าได้รับโอกาสมาร่วมงานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับผมก็อยากขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่
เป็นยังไงแบบได้เดินพรมมีโชว์ด้วย
ใช่
มีโชว์ด้วยเมื่อกี้โชว์ไป Bang กับ Tap U มันสุดๆเลยครับผมแล้วก็แบบว่าตอนแบบอยู่ในบรรยากาศแบบของงานนะแบบทุกคนให้กำลังใจดีมากเลยครับผมแบบคนมาเยอะมากเลยครับผม
ใช่
จริงๆเป็นพรมแดงที่ยาวที่สุดเท่าที่เราเคยเดินมาแล้ว
ใช่ครับ มีจุดสี่จุด
ยาวมาก
เดินไปเรื่อย
ตื่นเต้นไหมแบบแฟนคลับให้กำลังใจ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
เป็นงานแบบว่าแบบเกี่ยวกับต่างประเทศอีกครั้งของเราแล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าจริงๆคืองานมันใหญ่มากจริงๆแบบว่าพอวันนี้ได้เต้นจริง ๆ หรือแบบว่าได้มาอยู่ในงานจริงๆคือคนมันเยอะกว่าที่คิดมากครับ
ใช่แล้วแบบว่าเสียงกรี๊ดเสียงให้กำลังใจจากทุกคนคือทำให้พวกเรามีพลังสุดๆเลยครับผม
ใช่ครับแล้วก็พวกเราแบบตามดู feedback ต่างๆ แบบใครหลาย ๆ คนก็แบบจะติดตามดูงานว่าแบบพวกเราจะทำโชว์ออกมาประมาณไหนแบบตอนนี้ก็ได้ดูแล้วครับ
เป็นยังไงแบบโชว์วันนี้มันคอนเซ็ปต์อะไรมันเป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้คอนเซปต์ของเรามาในธีม glam อีกแล้ว ด้วยความที่ชุดของเรามาจาก
ตอน DICE Year
งาน ใช่ DICE Year One ครับ มาแบบ glam glam สองเพลงจะมีเพลง Tap U แล้วก็ Bang ครับพวกเราจะมีการทำโชว์ใหม่ซึ่งแบบลง detail หน่อย
ใช่ครับผม
โชว์ของพวกเรามีการช่วยกันทำครับ
ใช่ใช่
จะเป็นคนทำจะเป็นน้องเฟรมครับช่วยคิดท่าแล้วก็เป็นออโต้ครับ
คือโชว์ของ Tap U เนี่ยมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่า glam ลึกลับลึกลับอย่างเงี้ยครับผมด้วย
ลึกลับ
blocking ด้วยอะไรด้วยแบบอลังการมากเลยผมแล้วก็โชว์ Bang ที่น้องเฟรมคิดเนี่ยก็คือว่าจะแบบเน้นมันเน้นระเบิดเน้นเท่เลยครับผมใช่
อันไหนไหนอ่ะคนที่คิดท่ามาว่าหน่อยสิทำไมแบบ
เอ้ยเอาละ
ยังไงล่ะ
อะไรอยู่
มามามา
เฟรมมาด้วยเลยมาไม่ได้เฟรมมาเลยมา
I like your choreography
ครับผม thank you thank you bro thank you
Yeah, sure.
ยังไงคะ
ครับยังไงครับเฟรม
ครับผมก็
อ่ะมีการคิดยังไงบ้างยากไหม
คือจริงๆ มันเริ่มมาจากที่เราได้มีโอกาสมางานเวยป๋อเนาะก็ตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็มีการคิดว่าเออเราอยากจะทำอะไรใหม่
ใช่
ๆ แล้วแบบว่าเรามาทำโชว์ยังไงกันดี ก็คือเริ่มต้นจากทีม music นะครับทางค่ายเราก็คือเขาได้มีการ mix เพลงมาให้ใหม่ ก็คือเอา Tap U เนี่ยกับ Bang มา mash up กัน ก็เลยเกิดเป็นดนตรีอะไรใหม่ๆครับผมแล้วก็เพลงกับพี่โต้ได้ฟังก็เลยคิดว่าถ้าดนตรีมันจะมาขนาดนี้แล้วอะเราก็ต้องแบบทำอะไรให้มันใหญ่เหมาะกับงานนี้หน่อย ก็เลยเกิดเป็น
คือเป็น Trap U แล้วก็ Bang ที่เราแบบช่วยๆกันคิดขึ้นมาครับแต่ว่า Trap U เนี่ยผมอยากให้มันภาพมันค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยเริ่มจากแบบอะไรที่มันกลมๆก่อน แล้วก็แผ่กระจายออกไปให้ครบ stage ครับใช่แล้วก็ต่อมาด้วยเพลง Bang เนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบมันๆอย่างที่
ใช่มัน
เพื่อนๆบอก
เท่ๆนะครับ ก็คือถึงจุดที่เราจะได้ระเบิด
เวที
ระเบิดเวทีครับผม
ซึ่งวันนี้แบบโชว์ที่ออกมาก็แบบสะใจตามที่แบบอยากได้เลยใช่ไหมครับ
คิดว่าน่าจะสะใจมากๆเลยนะครับ ตัวพวกเราเองคือมันแล้วก็เต็มที่มากๆเลยครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในงานเวยป๋อจะชื่นชอบนะครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คือจริงๆดีใจมากๆเลยที่แบบว่าเราได้มีโอกาสมาเวยป๋อเพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้พบเจอกับแฟนๆใหม่ ๆนะครับ ที่แบบว่าเราไม่ได้อยู่แบบว่าที่เราจะไม่ได้มีโอกาสจะได้เจอครับ
ซึ่งสำหรับไนท์เองทุกครั้งเวลาแบบมีผลงานอะไรแบบนี้ออกมาใหม่ๆ คือต้องทำให้แบบแฟนๆแบบว้าวทุกครั้งเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะพวกเราแบบไม่อยากให้พวกเราคิดว่าแฟนๆก็น่าจะไม่อยากเห็นโชว์เดิมๆ แล้วก็พวกเราก็แบบในความคิดของแบบคนที่ทำโชว์ก็ไม่อยากจะแบบเต้นภาพเดิมๆด้วย อยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับแบบทุกคนได้เห็น แล้วก็พวกเราอยากทำด้วย
ครับผม
เขาก็คาดหวังแล้วนะคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่อันนั้นแน่หากันโยก
6 กันยานะครับผมคอนไดนะครับที่ธันเดอร์โดมครับผมก็ตอนนี้ยังสามารถจับจองบัตรกันได้อยู่นะครับ ที่ All Ticket ก็สำหรับใครที่โดนพวกเราตกหรือว่ายังไงก็
ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
เราเริ่มคิดโชว์ใหม่ๆ
สำหรับคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ คือเรียกว่าเยอะมากเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ
จัดเต็มอ่ะพี่จัดเต็ม
ใช่เรียกว่าตอน
ความคิดมันฟุ้งกันเหรอคะตอนนี้หรือยังไงหรือมันยังไงที่ไอเดียมันฟุ้งป่ะ
ทุกอย่างเลยครับคือเนื้อมันเต้นเลยครับตอนนี้มันตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อยากทำอะไรกันบ้างอะในคอนเสิร์ตใหญ่ของเราครั้งนี้
โอ้ย
แน่นอนเราต้องอยากเต้นแน่นอนและแน่นอนเราต้องอยากร้องแหละ
จะอยากอะไรอีกไปรอดูในคอนแล้วกันนะ
เห็นครับพี่แมท
หน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ผม spoil แค่ว่ามันแน่นอนครับอยากให้ทุกคนไปโชว์ดูครับผมเพราะว่าพวกเราได้ตั้งใจให้คอนเสิร์ตนี้มันใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่
Yeah, you know
เอ้ย you know ชอบพูดนะ
บอกมาก
จริงๆก็คืออยากให้มันเป็นโชว์ที่เพลงคือเราพยายามหาอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในโชว์ของเราตลอดนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าพวกเราเองจะทำได้บรรลุตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ทุกคนจะชอบครับผมแต่ว่าใหม่แน่นอนครับ
ยังไงอาปัวตั้งใจอะไรไหมคะลูก
เฮ้ย
อาจจะยังนะ
หรออาจจะยังนะ
คือหนูว่ามีแบบเหลวอ่ะ
เอ้ย
อาจจะหมายถึงใจมาหมี
ใจเหลวใจเหลว
อาจจะเหลวได้
ยิ้มอย่างเดียว
ไปต่อไม่ถูกเลยครับ
ยิ้มอย่างเดียว
อย่างครั้งนี้มันตื่นเต้นยังไงบ้างอะเพราะว่าอาไดซ์เองก็แบบว่ามีการไปโชว์ไป performance อะไรหลายครั้งแล้วก็แบบคอนเสิร์ตเราก็มีแบบ ก่อนหน้านี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออคือหนูว่าความยากมันคือการที่เราจะทำโชว์ให้ใหม่แบบที่
เออ
ใหม่มากขึ้นกว่าเดิมอะครับกว่าที่กว่างานครบรอบของเราแล้วก็กว่างานที่เราไปโชว์ปกติอะครับใช่ก็เลยเป็นความยากที่ว่าเอ้ยจะหาอะไรเล่นดีวะ ใช่เลยเป็นอะไรที่แบบบางทีก็เราก็อาจจะต้องใช้แบบ พรแสวงนิดนึงพรแสวงนิดนึง
แบบพวกเราแบบว่าในคอนเสิร์ตนี้อยากหาแบบอยากให้แบบทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ มากขึ้นที่แบบว่าจะไม่เคยเห็นจากใดที่ไหนเลยครับผม
หรอ ยังไงอ่ะเพราะพี่ยังไม่เคยเห็นอะไรจากน้องจีนนะ
รู้ไหมถ้าถือว่าพี่ยังไม่เคยเห็นเนี่ย พี่ก็เลยต้องไปที่ไหน
คอนได
จะได้เจอแน่
6 กันยานะครับ6 กันยา
นะฮะ
นะครั้งนี้ก็คือตื่นเต้นแน่นอน
ครับผม
แขกรับเชิญมีอะไรไหมคะ หรือว่าเราก็เต็มเวทีแล้ว
โอ้ยพวกเรา10คน
ก็หนูก็น่าจะเต็มเวที
อาจจะยัง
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 หมายถึงอาจจะยังไม่ spoil หรือว่าอาจจะยังไม่มีคะ
อาจจะยังไม่บอก
มีลูกเล่น
แล้วจะมีโชว์เดี่ยวของแต่ละคน เอ้ยมันต้องมีหรือเปล่า
อุ้ยหนู
บอกฮูคือกันนะ
เออไม่มีเหรอแบบเป็น unit เป็นกรุ๊ปเป็นเอ้ยอะไรอย่างนี้
เออผมคิดว่า
เออ
เราจะมีการ spoil กันอยู่แล้วในช่องทางของ DICE Official ครับผม DICE เลยก็อยากถ้าทุกคนเข้าไปดูในแบบแพลตฟอร์มของ DICE ก็จะเห็นว่าแบบพวกเรามีการลงอะไรนะคอนเทนต์ใช่คอนเทนต์แบบต่างๆ
หิน
ลงไปว่าแบบเราจะ spoil ว่าแต่ละโชว์ของเราจะมีอะไรคืออยากให้ทุกคนไปรอดูใน Official มากกว่าว่าแบบ
อ่า
เราจะ spoil อะไรไปบ้าง อยากให้ทุกคนแบบเป็นโคนันฮะไปแกะรหัส
เออ
ใช่
จะได้มีส่วนร่วมด้วย
จะได้มีส่วนร่วมด้วย
ใช่เรามีการวาดรูปใบโชว์ของพวกเราไปด้วย
บอกแบบนี้ได้ไง
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
ไม่รู้แฟนๆก่อนหน้านี้เขาแบบมีเดาอะไรกันถูกบ้างไหมอ่ะ
พวกเราก็อ่านใน
ก็เห็นถูกบ้างนะ
ในโซเชียลเยอะ
ก็มีถูกบ้าง
ก็มีถูกบ้างแต่มีผิดเยอะ
ถูกบ้าง
ผิดซะส่วนใหญ่
ผิดส่วนใหญ่ด้วย
เออแล้วอย่างคอนเซ็ปต์เราเป็นยังไงบ้างล่ะคะครั้งนี้ครับ
คอนเซปต์ของคอนเสิร์ตใหญ่นี้ใช่ไหมครับก็ตามชื่อคอนเลยครับผม
Mystic First Concert The Mystic World Presented by Gangnam
เออก็จะมีความ mystic ความลึกลับที่ทุกคนน่ะจะเข้าไปค้นหาพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
คาดเดาไม่ได้ไงเพราะว่าเป็น Mystic World ครับ
ใช่
เอาอย่างนี้แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงคะก่อนไปเจอพวกเราเนี่ย
พวกเราเพิ่งลงไปเลยนะครับ dress code สีม่วง
ม่วงดำ
การเตรียมตัวอย่างแรก dress code คือสีม่วงครับผมสามารถแต่งตัวเริ่มจากการแต่งตัวได้เลย
ใช่ใช่
สีม่วงนะ
ใช่
ครับสีม่วง
แล้วก็สามารถฟังเพลงของ DICE เรียงมาตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดเราได้เลย
หรือใครที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าโดนตกเขาด้อมก็ยังสามารถไปฝึก fan chant ได้
ใช่
ครับผมเป็นการเตรียมตัวไปคอนของเรา
ใช่ครับ
มีไกด์ไหมวิธีฝึก fan chant ให้ได้แบบง่ายได้เร็วที่สุดเพราะว่ามันใกล้ เข้ามาแล้วอ่ะ
คือถ้าเป็น fan chant Tap You ตัวผมอาจจะยังทำไม่ได้
อาจจะยัง
แต่ถ้าเป็น fan chant โมนายังพอทำได้อยู่
อ่ะโชว์เข้าไป
ลองไหมหนึ่ง
โอ้ลองกัน
สาม
มินาเล็กเจอาโบจีซับโอโบชิแมดอกออโตเฟโมนาลิซา
เฮ้ยโมนาลิซา
6 กันยายนครับผมได้
โมนาลิซาอยู่ใน fan chant เราเลยเหรอ
ใช่
เขาถามว่าเดี๋ยวจะมีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นไหมคะกับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนครับ ยังไง
ผมว่าเราทำอะไรก็สร้างตำนานง่ายอยู่แล้ว
เออเออยังไงพี่อโปอะ
วงใหม่หมายถึงอะไรนะคะ
ตำนานบทใหม่
ตำนานบทใหม่
ก็อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ซ้ำเดิมหรือเปล่าเพราะว่าอะไรที่มันเป็นตำนานแล้วเราอย่าเอากลับมาทำใหม่มันเป็นตำนาน
ตำนานไป
เอออ่ะงั้นสุดท้ายแบบให้แบบว่าเขาเรียกว่าจำกัดความความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่แฟนๆได้เจอแบบในสามคำนะทุกคนเลยนะแต่ละคน
อ่ะเริ่มที่ใครดี คุณพี่เจไหม
ไม่เคยเห็นครับ
เออ
อุ้ยตาลุกวาวครับ
พี่โบพี่โบ
มาเถอะพี่
นี่นี่นี่
เม้มปากครับ
พี่ทางพี่ทางพี่ทาง
ช็อกอึ้งฮอป
ของผมก็คือ อาจจะยังนะ
สี่ด้วยอาจจะยังนะ
อาจยังนะ
ฮูเฮีย
ร้องเพลงร้องเพลง
เป็นหิน
ของผมคือลุกขึ้นเต้นครับ
เออ
ของผมมันเดือดมาก
ของผม มันสุดเหวี่ยงครับผม
เป็นหัวแถวปะเนี่ย
โทษที
เชื่อแล้วชิด
เชื่อจริง
อ่ะงั้นสุดท้ายก็ฝากเชิญชวนอีกทีแล้วกันวันไหนนะคะ ยังไงบ้างนะ
อ่ะยังไงครับพี่มิน
เฮ้ยหาอีกทีเลยครับ หากันโยก6กันยาใครเป็นคนพูด ใครดอนคอนไดครับผมครับ
เสียจัด
เซียนมาก
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมาคอนไดนะครับ ไม่ว่าใครที่จะเพิ่งโดนพวกเราตกจากงานเวยปอนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะฮะแล้วก็พวกเรายังมีบันทึกการเดินทาง
เรามีรายการ
รายการอะไร
บันทึกการเดินทางไปภาคเหนือ
ระหว่างการไป busking เจอแฟนๆของพวกเรา
ใช่ซึ่งเราจะปล่อยทุกวันที่
วันอังคาร
วันที่อะไรล่ะวันอังคาร2 ทุ่มใช่ไหม
เออเล่นเล่นเล่นให้พี่ซังหน่อยพี่ซังพูดดูมาหลายรอบ
ดู
ดูอะไร
ดูฮะ
ดูดูดู to meet guys
อ๋อ Die to meet you ครับผมก็ฝากแบบ
เพื่อนๆไม่ support เลย
ของพวกเราด้วย
ใช่
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทางงานไวยปออีกทีนะครับ ที่เชิญชวนพวกเรามาก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากจะร่วมงานอีกนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตตัวด้วยนะคะ
วันนี้สนุกมากครับ
ว่าไอ้นี่
เอาปล่อยออกมาให้หมดของ
เร็วคืออร่อยอร่อย
ต้องกดวิดีโอค่ะ
ครับ
นี่เพิ่งรู้ว่าวัยรุ่น Gen Z เขาชอบขวดคำเหมือนกัน
เพิ่งจะไม่นานมานี้เองเนี่ยแหละครับ
ขอบคุณค่ะราคา1 2